นะหลวงพ่อเนรนะฮะท่านจะเมตตาจุดเทียนชัยนะครับ นะเดี๋ยวเจิมเทียนชัยก่อนแล้วจุดเทียนชัยนะครับนะหลวงพ่อเนรนะฮะ นะหลวงพ่อเนรนะฮะท่านจะเจิมเทียนชัยแล้วก็จุดเทียนชัยนะครับ นะตอนนี้ท่านเจิมเทียนชัยนะครับนะพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลนะพรพระกาฬนะครับนะพระอาจารย์แจ้วัดน้อมประชาสรรค์จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ครับนะฮะหลวงพ่อเนรนะฮะ นะท่านเจิมเทียนชัยนะครับ นะเดี๋ยวท่านจะเมตตาจุดเทียนชัยนะครับนะหลวงพ่อเนรนะ ครับนะหลวงพ่อเนรฮะท่านจะจุดเทียนชัยฮะ ครับนะหลวงพ่อเนรฮะท่านจุดเทียนชัยแล้วนะครับ จุดเทียนซ้ายขวานะครับนะพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคล พรพระกาฬนะครับนะของพระอาจารย์แจ้นะครับ วัดน้อมประชาสรรค์นะ นะพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับนะหลวง
นะครับนับตอนนี้ไป
ปู่ธูปวัดลาดน้ำขาวนะครับ
ก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่บินคงแสงพัก
นะ หลวง นะหลวงพ่อนพวรรณฮะวัดเสนานิมิตรนะครับ
มาจุดธูปเทียนที่หน้าตู้พระธรรม
นะแล้วก็
ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพ
นะ พระอาจารย์สุริยันนะครับวัดป่าวังน้ำเย็นมหาสารคามนะหลวงพ่อทองหล่อวัดโพกบเจ้าอยุธยา พระอาจารย์แจ้วัดน้อมประชาสรรค์พระนครศรีอยุธยานะครับหลวงพ่อเนน นะวัดทุ่งเศรษฐีนะฮะกรุงเทพนะครับนะหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่พระรามหลวง นะ สมุทรสงครามนะครับนะหลวงพ่อประเสริฐนะครับนะพระอาจารย์ออสนะครับวัดหูช้าง นะครับอยู่ที่นนทบุรีนะครับนะแล้วก็อาจารย์ป๋องนะครับนะอยู่ที่โคราชนะฮะนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับนะวันนี้นะฮะปลุกเสกวัตถุมงคล นะพรพระกาฬนะครับนะของพระอาจารย์แจ้นะครับ
นะครับตอนนี้ไปก็ตั้งใจ บูชาพระปริตนะครับ วิปติปฏิภาหายสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายปริตังพรุทมังคลัง วิปติปฏิภาหายสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายปริตังพรุทมังคลัง
ครับหลวงปู่ทูปวัดลาดน้ำขาวครับ
วิปติปฏิภาหายสัพพสัมปติสิทธิยา
นะหลวงลุงนพวรรณนะวัดเสนานิมิตรนะครับ
สัพพโรควินาสายปริตังพรุทมังคลัง
นะพระอาจารย์สุริยันนะครับวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ นะหลวงพ่อทองหล่อนะครับ วัดโพกบเจ้าฮะพระนครศรีอยุธยาพระอาจารย์แจ้นะครับวัดน้อมประชาสรรค์ นะด้านนี้นะครับ นะด้านนี้นะครับนะด้านนี้นะครับนะหลวงพ่อเนนฮะ วัดทุ่งเศรษฐีนะครับนะแล้วก็ นะ หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์นะครับวัดประดู่ฮะนะหลวงพ่อประเสริฐนะหลวงพ่อออสวัดหูช้างนะครับพระอาจารย์ป๋องนะครับนะ โคราชนะฮะ ครับนะวันนี้นะครับ นะ มีลูกศิษย์ลูกหาพุทธศาสนิกชนประชาชนทั่วไปร่วมงานจำนวนมากทีเดียวนะครับ พระมหาสุรศักดิ์นะครับเมตตาเป็นประธานในการดับเทียนชัยฮะ นะ อ่านะฮะใครทายถูกนะครับนะใครทายถูกบ้างแต่ว่าทายผิดกันหลายคนนะนะทายเป็นหลวงปู่ทูปนะฮะ นะเป็นนะหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์นะครับวัดประดู่ฮะ นะท่านจะเป็นประธานในการดับเทียนชัยฮะ นะนะท่านนะท่านไหว้มาที่หลวงปู่ทูปนะฮะวัดลาดน้ำขาวฮะ ครับนะ หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์นะครับนะท่านจะเมตตา นะดับเทียนชัยฮะ ครับนะดับเทียนชัยแล้วนะครับนะ นะพระเกจินะครับนะ นะหลวงพ่อเนรนะฮะ วัดทุ่งเศรษฐีนะฮะโปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับ นะวัตถุมงคลพรพระกาฬนะครับนะของพระอาจารย์แจ้วัดน้อมประชาสรรค์นะครับตอนนี้นะเทียนชัยถูกดับแล้วนะครับนะเกจินั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับนะก็โปรยข้าวตอกดอกไม้แล้วก็ประพรมน้ำพระพุทธมนต์นะครับที่มณฑลนะพิธีนะครับนะ กองวัตถุมงคลนะครับ นะหลวงพ่อเนรนะวัดทุ่งเศรษฐีฮะ ครับนะ หลวงปู่ทูปวัดลาดน้ำขาวนะครับ ครับตอนนี้นะครับนะหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์นะครับพรมน้ำมนต์ฮะนะพระอาจารย์ป่องฮะวัดสมานมิตรนะครับพรมน้ำมนต์นะครับ นะตอนนี้นะหลวงหลวงปู่ประเสริฐนะฮะ นะท่าน พรมน้ำมนต์ให้กับนะ คนที่มาร่วมพิธีฮะ แค่ฮะหลวงปู่ทูปวัดลาดน้ำขาวนะครับนะท่านจะ พรม นะนะหลวงพ่อทองหล่อนะครับวัดโพกบเจ้าฮะ โปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับ นะหลวงพ่อออสวัดหูช้างนะครับ นะก็พรมน้ำมนต์นะโปรยข้าวตอกดอกไม้ตอนนี้นะหลวงปู่ทูปวัดลาดน้ำขาวนะครับแล้วก็นะหลวงพ่อนพวรรณนะวัดเสนานิมิตรนะครับจะโปรยข้าวตอกดอกไม้แล้วก็นะพรมน้ำพระพุทธมนต์นะฮะ นะตอนนี้นะครับ นะ
หยุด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 ก่อนเลย คนนอกอย่าเพิ่งยุ่งข้างใน นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาของคืออาทำพระให้เสร็จก่อน เดี๋ยวนั้นมั่ว
ครับนะตอนนี้นะฮะนะหลวงปู่ทูปวัดลาดน้ำขาวนะครับ นะหลวงลุงนพวรรณนะฮะวัดเสนานิมิตรนะฮะนะโปรยพระตอกดอกไม้แล้วก็ปราบพรมน้ำพระพุทธมนต์ฮะ นะ